สบายดีพี่น้อง มาแล้ว รถลำโพงมาแล้ว ติดอีกแล้ว
อยากทำบุญอยู่ด้านล่าง
ขอฐานเหล็กนะลูก ขอฐานเหล็กเอาเหล็กกด ขอฐานเหล็กนะใช่ ขอฐานเหล็กนะ ขอฐานเหล็ก
เอาพนักงาน พนักงานช่วยกัน ช่วยกัน ดู ดูพนักงานดูช่วยกัน จัดของช่วยกัน
ดับเครื่องให้ก่อน ขึ้นคูเลย ขึ้นคูเลย ดับเครื่องก่อนบอส ดับเครื่องก่อน บ่ต้องตี บ่ต้องตี บ่ตีก็ขึ้นฐานเหล็ก
เอาตลาดไปเราด้านนี้ครับ เดินเข้ามาเลยครับ เดินมาด้านนี้นะครับ ด้านในครับ เดินเข้ามาเลย ทุกอย่าง 20 บาท 5 บาท เดินเข้ามา เดินเข้ามา
เขาบ่ฐานเหล็กเขาได้บ่ หรือแข็งพอบ่ เฮ้ย เอาฐานเหล็กยืนมันก่อนบ่
กดก่อนบ่
เอาฐานเหล็กกดบ่ โอ้ กดไม้ก่อน โอเค เอาไปกดก่อน เดี๋ยวกดไม้ลงก่อน ยังเอาฐานเหล็กเข้า ไป ไป ขึ้นไป ขึ้นไป เอาไอ้นั่นเขาเข้าได้ เอาตีนนี่เข้า ตีนเตี้ย ตีนเตี้ย เข้าดู เข้าดู ดูขึ้นใส่ เดี๋ยวบอล บอล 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 เออ นั่นแหละ เอาลงบอล ยันไปถึงนั่นนะ ยันไปถึงไอ้นั่น เออ เอาลง เอาตีนเหล็กเข้าเลย แซก เอาตีนเหล็กเข้าทั้งไม้ละ เอาหนึ่งเข้า เอาหนึ่งออกไหม ไว้ เอา เออ นั่นแหละ เออ ถอยออกมา ใช้ ไอ้แซกถอยมา แซกถอยมา ถอยตีนออกมาอีก ถอยมันวดบิดรถไหม ถอยมันบิดรถไหม ถอยมันบิดรถ เออ เอาขึ้นมาเนี่ย ขึ้น สุดไป สุดแล้วเข้าฐานสูง เอาอัน แซก เอาไม้ตัวนี้ห้องฐาน เอาเข้า เออ เอาเข้าข้างใน โอเค เอาตัวนี้เข้าไปอีก เอาตัวนี้เข้าไปอีก เข้าคูไอ้ เข้าคู เออ นั่นแหละ เอาฐานสูงเข้า ได้บ่ เหยียบลง เหยียบไม้ลง ปึ๊บ กดไม้ เหยียบหัว แซก เหยียบหัว บ่ได้ ได้บ่
อะไรเอาออกมา ออกมา ออกมา แป้นนั่นได้บ่ แป้นน่ะ
เอาแป้นธรรมดาของเขา แล้วมันดินน่วมเนาะ เอ้ย
ถือแป้นขึ้นมานำเนาะ
เอามาหยัง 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 เอามาหยัง
ยกสุดเลย แซกเอานั่นเข้าได้วะ เออ ตีนนี่เข้าได้วะ เออ เอา พอ ไปขึ้นทางพุ้น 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 ไปเฮ็ดคือกัน แซก ไปเฮ็ดทางพุ้น แซก ใช้เอาหนุนตัวนี้ขึ้นไหมลูก เอาฐานเข้าไปไหม เออ เอ็นลงไปคือเก่า เอาไม้เสียบลงถึง จังได๋ก็ได้ให้มันสูง หมดเท่านี้ติบัดนี้ สิใส่ทางพุ้นบ่มีใส่เด้บัดนี้ เดี๋ยวจังเปลี่ยนฐานบ่ บ่เบียง บ่เบียง
ต้องเอาแป้นยาวๆ เนี่ยวางใต้
เอาฐานสูงขึ้นบอลมัน เอาฐาน เปิดเอาฐานสูงมา
เอาตัวเนี่ยล็อกใต้อ่ะ เนี่ย แป้นเนี่ยล็อกใต้อ่ะ
เดี๋ยวฐาน ยับฐานขึ้นอีกว่า
เนี่ยแผ่นยาวน่ะ แดกกันหมด
ทำไมต้องเป็นรถคันนี้ประจำล่ะ เป็นไง
หนูลองยาดูอ่ะ
เออ เอาไม้แผ่นนี่ละบอล แผ่นใหญ่แล้วเนี่ย แผ่นใหญ่เขา เข้าเทิงก็ได้บอล คาท่อเก่า ขึ้นเทิง เออ น่วม
เตะเขาไปหลังอีกคนเดียว เตะเขาไปหลังอีกคนเดียว
เออ ยันเข้าไป
ทางนั้นห้องไปพ่อ
ยัง ยัง เอาห้องแล้ว ลง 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 พอ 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 เออ ให้มันสูง ให้มันสูงอย่างเดียว ไปบอล ยันขาขึ้นละ ไป แซก ไปเอาขายาวลาปะเนี่ย เออ เอาออกเลย เออ นั่นดิ มันนั่นได้อยู่นั่น ไปปะเนี่ย แซก เอาขานั่นออกลา เอาขายาวเข้าไป โอเค เอาไม้เสียบเข้าไปแซก เอาไม้ตัวนั้นเสียบเข้าไปปะเนี่ย บ่เป็นหยัง มันหักโลด เสียบเข้าไป เสียบเข้าไป ให้มันสูง ยันไตไม้เหรอ มีทางเขาในทางเดียวนะ
มาสี่คู่ดิ เอาบ่ธรรมดาคู่ เฮ็ดเป็นยาวแล้วสั่นสั่นสั่นตรงนี้เลย
เอาไม้ฮองเข้าไปอีก เอาไม้ เอาแซก แซก เอาไม้แปะแปะยัดเข้าไปลูกปะเนี่ย ยัดเข้าไปมันเต็ม ยัดเข้าไปมันเต็ม มันตีนเป็ดน่ะนะ ยัดเหล็กอะน่ะ ยัดเข้าไปเลย เออ ยัดอีก ยัดให้มันแน่นเลยนั่นน่ะ เออ เอายัดอีก เพราะว่ายัดเข้าไปอีกเจ้านั่นน่ะ นี่ว่านี่ นี่แป้น อันนั้นไปแต่ฮองตีนพ่อ อันนั้นไปแต่ฮองตีนเอา เอาบอล ยกดูละ ยืดขาด้วย ยืดขาด้วย ยืดขา ทางพี่ทางพุ่น ไป
เร็ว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  ยิงยิง
เดี๋ยว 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 อย่าฟ้าวไปเด้อ มันสิลั่นเด้อ บอล เจ็บขาบอล บอล เจ็บขาละทั้งพี่ ขาลอยบ่ บ่ ขาพุ่น ขาพุ่น ฮองใหม่ ฮองใหม่
เอาตัวนั้นไหนไป
เนาะ ในคลิปนี้เป็นสมิธสกอนพี่น้องครับ ติดตามคลิปต่อไปครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สบายดีพี่น้อง